สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเวียร์อวดโมเมนต์กับภรรยาวิกกี้จับมือกันผ่านดราม่าสมกับเป็นคู่ทุกข์คู่ยากจริงๆครับสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้พีมนยาเพราะหลังจากที่เข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีกระแสดราม่ามากมายเพราะชาวเน็ตหลายคนยังคงไม่ move on จากรักครั้งเก่าและมีการคอมเมนต์ด่าวิจารณ์แรงถึงตัวเวียร์และภรรยาด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้จะเจอดราม่าหนักแค่ไหนแต่เวียร์และภรรยาคนสวยก็ไม่เคยตอบโต้เลยล่ะครับแถมล่าสุดเวียร์ก็เมินดราม่าและได้ออกมาอวดโมเมนต์ความน่ารักในวันแต่งงานให้ได้ติดตามกันด้วยซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับเจ้าสาวคนสวยพร้อมกับบอกแฟนๆเลยว่าจะลงรูปให้ติดตามกันเรื่อยๆโดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบุข้อความว่าบอกเลยว่าแต่งอะไม่ค่อยเหนื่อยเต้นอะเหนื่อยกว่าเยอะเลยขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจเราสองคนนะครับไว้ค่อยๆลงรูปเรื่อยๆนะเพียบงานนี้ก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าดีแล้วอย่าสนดราม่าที่เกิดขึ้นเลยในขณะที่หลายคนก็เข้ามาแนะนำให้เวียร์ฟ้องคนที่คอมเมนต์ให้เวียร์และภรรยาเสียหายด้วยเอาเป็นว่าอย่างไรก็คอมเมนต์กันอย่างมีสติด้วยนะครับเพราะเราเป็นแค่คนนอกจึงไม่ควรไปตัดสินใจหรือคิดแทนใครและที่สำคัญต้องเคารพกันด้วยเพราะแม้เวียร์จะเป็นดาราแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสนามอารมณ์ของใครฉะนั้นก่อนจะพิมพ์อะไรก็มีสติกันด้วยนะครับอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ